ตัส
ต้องบอกไว้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอาจจะต้องติดตามข่าวสารของเขาสักนิดนึงไม่ใช่เรื่องของการ แสดงออกบนรถสาธารณะหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้เขาบอกว่า ผู้ให้บริการรถไฟชินคันเซ็นนะคะนี่มาจากเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะบอกว่าประกาศงดเดินรถสถานีนาโกย่าชินโอซาก้าและลดขบวนรถไฟโตเกียวนาโกย่าเตรียมรับมือพายุแรงเข้าญี่ปุ่นพรุ่งนี้นะคะเผื่อว่าใครจะเดินทางค่ะคุณผู้ฟังเพราะเขาบอกว่าขณะนี้มีสายการบินยกเลิกเที่ยวบิน สถานีอิตามิแล้วกว่า200เที่ยวพร้อมประกาศอพยพผู้สูงอายุ ในภูมิภาคบางภูมิภาคของเขาด้วยนะคะอันนี้เขาก็ป้องกันการสูญเสียไว้ก่อนหรือการเกิด เขาเรียกว่าความเสียหายใดๆนะคะกับตัวบุคคลติดตามไว้สำหรับใครที่มีโปรแกรมที่จะเดินทางนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวแต่ถ้าคุณจะไปเที่ยวบางแสนคุณเห็นภาพทะเลสีเขียวแล้วมันไม่ใช่เรื่องโรแมนติกค่ะมันคือแพลงก์ตอนบลูมนะคะหรือว่าปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬนะคะแต่ถามว่านักท่องเที่ยวแคร์ไหม บางภาพก็เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเล่นอยู่เพราะว่าไหนๆไปแล้วไม่ติดเราอยู่กับธรรมชาติกันไปเลยอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆแล้วแต่ นะคะแต่ถ้ามาตัดมาที่ฝั่งการเมืองสวกิติศักดิ์ จะเป็นฝั่งสวที่ออกมาพูดเยอะๆหน่อยนะคะบอกว่าถ้าเพื่อไทยไม่ได้ ตามที่เรียกร้องจากพลังประชารัฐก็เสียงไม่พอ คนถืออำนาจจากการ ต่อรองทั้งหมดคือลุงป้อมและลุงหนู ถ้าลุงหนูถอนตัวเพื่อไทยก็เจ๊ง ถ้าไม่มีลุงป้อมสวก็ไม่โหวตให้ดังนั้นเพื่อไทยไม่มีลุงไม่ได้ มีคำไหนเป็นว่าประชาชนมั้งวะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ลาคุณผู้ฟังไว้ตรงนี้นะคะขับรถด้วยความระมัดระวังถนนลื่นนิดหน่อยพรุ่งนี้เจอกันค่ะ